คุณผู้ฟังคะ ปกติเวลากินกล้วยหมดลูกแล้วเนี่ย เปลือกมันไปไหนต่อคะ
อืมสำหรับหลายๆ คนคำตอบก็คงชัดเจนอยู่แล้วนะครับ
คือถังขยะใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ส่วนมากก็คงจะเป็นแบบนั้น
แต่เชื่อไหมคะว่าเปลือกกล้วยที่เราอาจจะมองว่าเป็นแค่ของเหลือทิ้งไปเฉยๆเนี่ย จริงๆแล้วอาจจะเป็นมากกว่านั้นเยอะเลยค่ะ วันนี้เราจะมาลองสำรวจกันดูนะคะ กับศักยภาพที่ซ่อนอยู่ในเปลือกกล้วย จากข้อมูลที่เราได้รวบรวมมาในหัวข้อเปลือกกล้วย 5 ประโยชน์มหัศจรรย์ที่คุณไม่เคยรู้ค่ะ
ครับ ฟังไม่ผิดเลยครับ เปลือกกล้วยธรรมดาธรรมดาที่เราทิ้งกันนี่แหละ
ใช่ค่ะ ข้อมูลที่เรามีอยู่เนี่ยชี้ว่ามันอาจจะเป็นตัวช่วยในชีวิตประจำวันได้หลายอย่างเลยนะ ตั้งแต่เรื่องใกล้ตัวอย่างสุขภาพ ความงาม
ครับ
ไปจนถึงงานบ้านหรือแม้แต่งานสวนเล็กๆน้อยๆซึ่งบางอย่างอาจจะทำให้เราประหลาดใจได้เลยค่ะ
ครับผม
เอาละค่ะ งั้นเรามาเริ่มแกะดูประโยชน์ที่ว่านี้กันทีละข้อเลยดีกว่าค่ะ มาดูกันว่าเปลือกกล้วยทำอะไรได้บ้าง แล้วมันมีหลักการอะไรเบื้องหลัง หรือมีข้อสังเกตอะไรที่เราควรรู้เพิ่มเติมไหมคะ
ได้เลยครับ
มาเริ่มกันที่ประโยชน์ข้อแรกที่ส่วนตัวคิดว่าน่าทึ่งทีเดียว คือเรื่องของการช่วยให้ฟันดูขาวขึ้นค่ะ
อ๋อ เรื่องฟันขาวนี่เอง
ใช่ค่ะ แหล่งข้อมูลบอกว่าด้านในของเปลือกกล้วยค่ะ ที่เป็นส่วนนิ่มๆสีขาวๆนะคะ อุดมไปด้วยแร่ธาตุสำคัญหลายตัวเลย ทั้งโพแทสเซียม แมกนีเซียม แล้วก็มีแมงกานีสด้วย เขาบอกว่าแร่ธาตุพวกนี้มีส่วนช่วยเรื่องสุขภาพฟัน แล้วก็อาจจะช่วยลดคราบเหลืองได้ด้วยนะคะ
ครับครับ พวกโพแทสเซียม แมกนีเซียม แมงกานีส
ค่ะ วิธีใช้ที่เขาแนะนำก็ง่ายมากๆเลยนะคะ คือให้เอาด้านในของเปลือกกล้วยนี่แหละค่ะ ถูเบาๆ วนๆ ไปบนผิวฟันของเราเลย ใช้เวลาสัก1-2 นาที
ถูที่ฟันโดยตรงเลยนะครับ
ใช่ค่ะ ทำเป็นประจำทุกวัน หรือวันเว้นวันก็ได้ แล้วค่อยบ้วนปากแปรงฟันตามปกติ เขาเชื่อกันว่าวิธีนี้จะช่วยขจัดคราบผิวเผิน ที่เกิดจากชากาแฟหรือคราบอื่นๆได้
อ๋อ ครับ
โดยที่ไม่ต้องพึ่งสารเคมีแรงๆค่ะ เป็นทางเลือกจากธรรมชาติล้วนๆเลย
แนวคิดนี้น่าสนใจนะครับ ถ้ามองในเชิงกลไกที่เป็นไปได้เนี่ยการใช้เปลือกกล้วยถูฟันอาจจะมีผล2อย่างนะครับ อย่างแรกก็น่าจะคือการขัดถูอย่างอ่อนโยน
ค่ะ
ซึ่งอาจจะช่วยกำจัดคราบสะสมบางๆ ที่ผิวฟันออกไปได้บ้าง คล้ายๆ กับการใช้ยาสีฟันที่มีผงขัดอ่อนๆนะครับ
โอ้ค่ะ ค่ะ
อย่างที่ 2 คือการที่แร่ธาตุอย่างโพแทสเซียมแมกนีเซียมที่อยู่ในเปลือกเนี่ยได้สัมผัสกับผิวฟันโดยตรง ซึ่งบางทฤษฎีก็เชื่อว่าอาจจะมีผลต่อการดูดซับคราบ หรือปรับสมดุลแร่ธาตุที่ผิวฟันได้เล็กน้อยครับ
อื ม
แต่ว่าตรงนี้ก็ต้องเน้นย้ำนิดนึงนะครับว่าประสิทธิภาพในการทำให้ฟันขาวขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเจนเนี่ยอาจจะไม่ได้เหมือนกับการฟอกสีฟันโดยทันตแพทย์
ค่ะ ไม่เหมือนไปหาหมอ
ใช่ครับ หรือการใช้ผลิตภัณฑ์ฟอกฟันขาวโดยเฉพาะที่เขาใช้สารเคมีเข้มข้นกว่า แล้วก็มีกลไกการออกฤทธิ์ที่แตกต่างกันไป การใช้เปลือกกล้วยนี่ก็เลยน่าจะมองเป็นแค่การดูแลเสริม
อ๋อ เป็นตัวเสริม
ครับ หรือการช่วยลดคราบในระดับเบื้องต้นเท่านั้น มากกว่าจะเป็นการแก้ปัญหาสีฟันเหลืองอย่างจริงจังนะครับ
ค่ะค่ะ
ผลลัพธ์ก็อาจจะแตกต่างกันไปในแต่ละคนด้วย ขึ้นอยู่กับสภาพฟันเดิม คราบเดิมที่มีอยู่ด้วยครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือเป็นเหมือนภูมิปัญญาจากธรรมชาติเนาะที่เน้นความอ่อนโยนไม่ได้หวังผลแบบปุ๊บปั๊บเหมือนวิธีอื่นๆ
ประมาณนั้นครับ
แต่ก็น่าลองนะคะสำหรับคนที่อาจจะอยากหลีกเลี่ยงสารเคมี หรือแค่อยากลองดูแลฟันด้วยวิธีธรรมชาติเสริมเข้าไป ทีนี้นอกจากเรื่องฟันแล้วเนี่ย เปลือกกล้วยยังถูกพูดถึงในแง่ของการบำรุงผิวพรรณด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ นั่นคือประโยชน์ข้อที่ 2 ที่ระบุไว้ในแหล่งข้อมูลของเราเลยครับ ขยับจากช่องปากมาสู่ผิวหนังกันบ้างครับ
ค่ะ แหล่งข้อมูลบอกว่าด้านในของเปลือกกล้วยเนี่ยแหละค่ะ มีสารอาหารดีๆ ต่อผิวอยู่ไม่น้อยเลย โดยเฉพาะสารต้านอนุมูลอิสระหรือ antioxidant นะคะ
ครับ ตัวสำคัญเลย
แล้วก็มีวิตามินซีอยู่ด้วย ซึ่งทั้งสองอย่างนี้ถือเป็นดาวเด่นในวงการสกินแคร์เลยทีเดียวค่ะ
ใช่ครับ เป็นที่รู้จักกันดี
วิธีใช้ก็ยังคงคอนเซปต์เดิมเลยค่ะ คือใช้ด้านในของเปลือกกล้วยถูเบาๆ ทั่วใบหน้า หรือบริเวณผิวที่รู้สึกว่าแห้งกร้าน มีรอยแดง หรือต้องการการบำรุงเป็นพิเศษ
ถูที่ผิวหน้าเลย
ใช่ค่ะ เขาแนะนำให้ทิ้งไว้ประมาณสัก 10-15 นาที หรือจนรู้สึกว่าผิวเริ่มแห้งตึงหน่อยๆ แล้วค่อยล้างออกด้วยน้ำสะอาด เขาบอกว่ามันจะช่วยให้ผิวรู้สึกชุ่มชื่นขึ้น
อืม ครับ
ลดการระคายเคือง ลดรอยแดงจากสิว หรือแม้แต่ช่วยให้ริ้วรอยเล็กๆ ดูจางลงได้ด้วยนะคะ เหมือนได้มาสก์หน้าด้วยส่วนผสมจากธรรมชาติเลยค่ะ
ถ้าเราเชื่อมโยงเรื่องนี้เข้ากับหลักการดูแลผิว สารต้านอนุมูลอิสระ อย่างเช่นลูทีน ที่พบในกล้วยนะครับ มีหน้าที่สำคัญในการช่วยปกป้องเซลล์ผิวจากความเสียหายที่เกิดจากอนุมูลอิสระ
ค่ะ อนุมูลอิสระตัวร้าย
ใช่ครับ ซึ่งเป็นตัวการสำคัญที่ทำให้ผิวแก่ก่อนวัย หรือเกิดการอักเสบได้ ส่วนวิตามินซีก็เป็นที่รู้กันดีว่าช่วยเรื่องความกระจ่างใส แล้วก็กระตุ้นการสร้างคอลลาเจนด้วย
ค่ะ
การนำสารเหล่านี้จากเปลือกกล้วยมาสัมผัสกับผิวโดยตรง ก็เป็นแนวคิดที่สอดคล้องกับการใช้ประโยชน์จากธรรมชาติครับ
อืม ดูมีเหตุผลนะคะ
อย่างไรก็ตามนะครับ สิ่งที่ต้องพิจารณาด้วยก็คือ ประสิทธิภาพในการดูดซึมสารเหล่านี้ผ่านชั้นผิวหนังจริง ๆ เนี่ย อาจจะมีข้อจำกัดอยู่บ้าง
อ๋ มันอาจจะซึมได้ไม่ดีเท่าครีม
ครับ ความเข้มข้นของสารสำคัญในเปลือกกล้วยแต่ละลูกก็อาจจะไม่เท่ากันด้วย แล้วก็อาจจะไม่สูงเท่ากับผลิตภัณฑ์บำรุงผิวที่เขาผ่านการสกัด และออกแบบสูตรมาโดยเฉพาะแล้ว
ค่ะ ค่ะ จริงด้วย
ดังนั้นการใช้เปลือกกล้วยบำรุงผิวเนี่ยก็อาจจะเหมาะกับการเป็นทรีทเมนต์เสริม หรือการให้ความชุ่มชื้นเฉพาะหน้ามากกว่า
เหมือนทำสนุกสนุกเสริมเข้าไป
ใช่ครับ มากกว่าจะคาดหวังผลลัพธ์ในการเปลี่ยนแปลงสภาพผิวในระยะยาว เหมือนการใช้สกินแคร์เป็นประจำครับ
แต่สำหรับคนที่มีผิวแพ้ง่าย หรืออยากลองวิธีธรรมชาติก็ถือว่าน่าสนใจนะคะ แล้วก็มีความเสี่ยงค่อนข้างต่ำ
ฟังดูแล้วก็เป็นทางเลือกที่ดีนะครับสำหรับคนที่อาจจะอยากพักผิวจากสารเคมีบ้าง หรือแบบช่วงที่ครีมหมดพอดี ก็หยิบเปลือกกล้วยมาใช้แก้ขัดได้
ครับ แก้ขัดได้ <laughs> แถมยังประหยัดด้วยนะคะ ทีนี้ถ้าไม่ใช่เรื่องความสวยความงามโดยตรง แต่เป็นปัญหาเฉพาะหน้าที่อาจเกิดขึ้นได้บ่อยๆ อย่างเช่น โดนยุงกัดหรือมีผื่นคันเล็กๆ น้อยๆล่ะคะ เปลือกกล้วยพอจะช่วยได้ไหมคะ
นั่นคือประเด็นที่ 3 ที่เราจะคุยกันครับ แล้วก็เป็นประโยชน์ที่หลายคนอาจจะนึกไม่ถึงจริง ๆ ครับ
ค่ะ แหล่งข้อมูลที่เรามีนะคะ แนะนำว่าถ้าเกิดอาการคันจากยุงกัด มดกัด หรือมีผื่นแดงๆ คันๆ ขึ้นมาแบบไม่ทราบสาเหตุแน่ชัด แต่ต้องไม่ใช่อาการแพ้รุนแรงนะคะ อันนั้นต้องหาหมอ
ครับครับ
เอาแบบเบื้องต้น
ใช่ครับ
ลองหยิบเปลือกกล้วยมาใช้ดูได้
อ๋อ ใช้เปลือกกล้วยแก้คัน
ค่ะ วิธีการก็ยังคงง่ายเหมือนเดิมเลยค่ะ คือใช้ด้านในของเปลือกกล้วยเนี่ยแหละค่ะ กดเบาๆ หรือถูวนๆ บริเวณที่คันหรือมีอาการบวมแดง
ถูตรงที่คันเลย
ใช่ค่ะ เขาว่าสารบางอย่างในเปลือกกล้วยจะช่วยลดอาการอักเสบเบื้องต้น แล้วก็ให้ความรู้สึกเย็นสบายผิว ทำให้อาการคันระคายเคืองเนี่ยลดลงได้อย่างรวดเร็วเลยค่ะ
อืม ครับ
เหมือนเป็นยาหม่องธรรมชาติ หรือเจลว่านหางจระเข้ฉบับเร่งด่วนที่หาได้ง่ายๆ จากในครัวเลยค่ะ
ประเด็นนี้น่าสนใจในแง่ของสารประกอบตามธรรมชาตินะครับ มีการศึกษาพบว่าในเปลือกกล้วยเนี่ยมีสารกลุ่มโพลีฟีนอล
โพลีฟีนอล
ครับ แล้วก็สารพฤกษเคมีอื่น ๆ ซึ่งบางชนิดมีคุณสมบัติช่วยต้านการอักเสบ anti-inflammatory ได้ แล้วก็อาจจะมีฤทธิ์เป็นยาชาอ่อนๆ mild anesthetic effect ได้ด้วยนะครับ
โห มีฤทธิ์ยาชาด้วยเหรอคะ
อ่อนๆ ครับ นอกจากนี้ความชุ่มชื้นและความเย็นจากเนื้อด้านในของเปลือกเองเนี่ย ก็อาจจะช่วยบรรเทาความรู้สึกคัน แล้วก็ระคายเคืองได้ด้วยครับ
อ๋อ ความเย็นก็ช่วยได้ระดับหนึ่ง
ใช่ครับ กลไกที่แท้จริงอาจจะซับซ้อนกว่านี้นะครับ แล้วก็ประสิทธิภาพก็คงจะสู้ยาแก้แพ้ หรือยาทาสเตียรอยด์ไม่ได้แน่นอน
ค่ะค่ะ คงสู้ยาไม่ได้
แต่สำหรับการบรรเทาอาการคันเล็กๆ น้อยๆ หรืออาการบวมแดงจากแมลงกัดต่อยที่ไม่รุนแรงมาก การใช้เปลือกกล้วยก็อาจจะเป็นทางเลือกในการปฐมพยาบาลเบื้องต้นที่สะดวกแล้วก็ปลอดภัยได้ระดับหนึ่งครับ
อืม อืม น่าสนใจค่ะ
ซึ่งก็สอดคล้องกับภูมิปัญญาพื้นบ้านในหลาย ๆ วัฒนธรรมนะครับ ที่เขาใช้พืชสมุนไพรต่างๆ มาประคบหรือทาเพื่อลดอาการทางผิวหนังคล้าย ๆ กันนี้อยู่แล้วครับ
โห อันนี้น่าสนใจมากเลยค่ะ ไม่เคยรู้มาก่อนเลยนะคะว่า เปลือกกล้วยจะช่วยเรื่องแมลงกัดต่อยได้ด้วย คราวหน้าถ้าโดนยุงกัดต้องลองดูบ้างแล้วค่ะ เอาละค่ะ เราพูดถึงประโยชน์สำหรับร่างกายไป 3 ข้อแล้ว ทั้งฟัน ผิวหนัง แล้วก็บรรเทาอาการคัน ทีนี้ลองเปลี่ยนบรรยากาศมาดูประโยชน์รอบๆ ตัวในบ้านกันบ้างดีกว่าค่ะ ข้อต่อไปนี่เกี่ยวกับการขัดเงาใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ ประโยชน์ข้อที่ 4 คือการนำเปลือกกล้วยมาใช้เป็นตัวช่วยในการขัดเงาเครื่องหนัง หรือแม้แต่เครื่องเงินได้ครับ
อ๋อ ขัดเงา
ครับผม
ใครที่อยากให้รองเท้าหนังคู่โปรด กระเป๋าหนังใบเก่ง หรือแม้แต่เครื่องเงินที่เก็บไว้ แล้วเริ่มดูหมองๆ กลับมาดูเงางามเหมือนใหม่เนี่ย แหล่งข้อมูลบอกว่าไม่จำเป็นต้องวิ่งไปซื้อน้ำยาขัดเงาเสมอไปนะคะ
ครับ ไม่ต้องเปลืองเงิน
ใช่ค่ะ ลองใช้ตัวช่วยจากธรรมชาติอย่างเปลือกกล้วยดูก่อนได้
ใช้เปลือกกล้วยขัดแทน
วิธีการคือใช้ด้านในของเปลือกกล้วยค่ะ ถูเบาๆให้ทั่วพื้นผิวของหนังหรือโลหะที่ต้องการขัดเงา จากนั้นก็ทิ้งไว้สักครู่ แล้วใช้ผ้านุ่มๆสะอาดค่ะ อย่างเช่นผ้าไมโครไฟเบอร์
ครับ เช็ดตาม
เช็ดตามอีกทีหนึ่งค่ะ เขาบอกว่าความมันตามธรรมชาติที่อยู่ในเปลือกกล้วย จะทำหน้าที่เหมือนแว็กซ์เคลือบผิวบางๆ ช่วยให้วัสดุเหล่านั้นดูเงางามสดใสขึ้นมาทันตาเห็นเลยค่ะ
เหมือนเพิ่งเอาไปขัดมาใหม่
ใช่ค่ะ เหมือนเพิ่งเอาไปเข้าสปามาเลย
ๆ คำว่าความมันธรรมชาติที่ว่านี้นะครับ ในทางวิทยาศาสตร์ก็คือ สารประกอบกลุ่มไขมันหรือ lipids
อ๋อ ไขมัน
ครับ แล้วก็อาจจะมี waxes บางชนิดปนอยู่ด้วย ซึ่งพืชหลายชนิดก็มีสารเหล่านี้เคลือบอยู่ที่ผิว เพื่อป้องกันการสูญเสียน้ำแล้วก็ป้องกันเชื้อโรคอยู่แล้วนะครับ
ค่ะค่ะ เป็นกลไกของพืช
ใช่ครับ พอเรานำด้านในของเปลือกกล้วยไปถู สารเหล่านี้ก็จะถูกถ่ายเทไปยังพื้นผิวที่เราขัดทำให้เกิดเป็นฟิล์มบางๆ ที่ช่วยเพิ่มการสะท้อนแสง ผิววัสดุก็เลยดูเงาขึ้นครับ
อ๋อ เป็นฟิล์มบางๆ นี่เอง
ข้อดีคือเป็นวิธีที่ง่าย ประหยัดแล้วก็ใช้สารจากธรรมชาติ แต่ก็ต้องเข้าใจว่าเป็นการเคลือบเงาแบบชั่วคราวนะครับ
ค่ะ ไม่ถาวร
ไม่ได้เป็นการฟื้นฟูเนื้อวัสดุจากภายใน แล้วก็อาจจะไม่ได้ให้ความเงาทนทานเท่าน้ำยาขัดเงาโดยเฉพาะ แต่สำหรับงานขัดเงาเล็กๆ น้อยๆ ในบ้าน หรือต้องการความเงางามแบบเร่งด่วน ก็ถือเป็นไอเดียการนำของเหลือใช้มาประยุกต์ได้อย่างชาญฉลาดทีเดียวครับ
เหมาะเลยค่ะสำหรับขัดรองเท้าเตรียมไปงาน หรือขัดเครื่องเงินก่อนแขกมาบ้านพอดีเลยนะคะเนี่ย สะดวกดีจริง ๆ ค่ะ
ค่ะเอาละค่ะ เดินทางมาถึงประโยชน์ข้อสุดท้ายแล้ว ข้อที่ 5 ซึ่งดิฉันว่าน่าจะโดนใจคนรักต้นไม้เป็นพิเศษเลยนะครับ เพราะมันเกี่ยวกับการทำปุ๋ยบำรุงต้นไม้ค่ะ
ใช่แล้วค่ะ ประโยชน์ข้อสุดท้ายคือการใช้เปลือกกล้วยเป็นปุ๋ยธรรมชาติชั้นเยี่ยมสำหรับต้นไม้เลยค่ะ
ค่ะ แหล่งข้อมูลย้ำเลยนะครับว่าเปลือกกล้วยเนี่ยเป็นแหล่งรวมของธาตุอาหารสำคัญที่พืชต้องการ โดยเฉพาะอย่างยิ่งคือโพแทสเซียม หรือตุเคนะครับ
ค่ะโพแทสเซียมสูงมาก
ซึ่งมีอยู่สูงมาก แล้วก็ยังมีฟอสฟอรัสหรือ P รวมถึงแร่ธาตุรองอื่น ๆ อีกด้วยค่ะ ครับ K กับ P เนี่ยสำคัญกับพืชมาก
ค่ะ วิธีใช้ก็มีหลากหลายรูปแบบเลยนะคะ ง่ายที่สุดก็คือ หั่นเปลือกกล้วยเป็นชิ้นเล็กๆ ค่ะ แล้วก็ฝังกลบลงไปในดินรอบๆโคนต้นไม้
ฝังลงดินไปเลย
ใช่ค่ะ หรือจะใส่รองก้นหลุมตอนย้ายกระถางก็ได้ เปลือกกล้วยก็จะค่อยๆ ย่อยสลาย แล้วก็ปลดปล่อยธาตุอาหารออกมาให้พืชดูดซึมไปใช้
ค่อยๆ ปล่อยปุ๋ย
หรือถ้าใครชอบทำปุ๋ยน้ำหมัก ก็สามารถนำเปลือกกล้วยไปหมักกับน้ำหรือผสมกับเศษผักผลไม้อื่นๆทำเป็นน้ำหมักชีวภาพไว้รดต้นไม้ได้เหมือนกันค่ะ
อ๋อ ทำปุ๋ยน้ำก็ได้
ใช่ค่ะ เขาบอกว่าวิธีนี้จะช่วยบำรุงให้ต้นไม้เจริญเติบโตแข็งแรง ระบบรากดี ใบเขียวสด ดอกสีสวยงาม แถมยังช่วยกระตุ้นการออกดอกออกผลได้ดีขึ้นด้วยค่ะ
ถ้ามองในภาพรวมของหลักการทางพืชสวน แล้วก็เกษตรอินทรีย์นะครับ โพแทสเซียม K กับฟอสฟอรัส P เนี่ยถือเป็นธาตุอาหารหลักที่จำเป็นอย่างยิ่งต่อการเจริญเติบโตและให้ผลผลิตของพืชจริง ๆ ครับ
ค่ะจำเป็นมากๆค่ะ
โพแทสเซียมหรือ K เนี่ยมีบทบาทสำคัญมากในการควบคุมสมดุลของน้ำในเซลล์พืช การทำงานของปากใบ การสังเคราะห์แสง การลำเลียงน้ำตาล แล้วก็ยังช่วยเพิ่มความต้านทานต่อโรคและสภาพแวดล้อมที่ไม่เหมาะสมด้วย
โห ประโยชน์เยอะมากเลยค่ะเคเนี่ย
ส่วนฟอสฟอรัสหรือ P ก็เป็นองค์ประกอบสำคัญของสารให้พลังงานหรือ ATP ในเซลล์พืชนะครับจำเป็นต่อการพัฒนาระบบรากให้แข็งแรง แล้วที่สำคัญมากก็คือ มีบทบาทโดยตรงต่อกระบวนการสร้างตาดอก การออกดอก แล้วก็การติดผลครับ
อ๋อ เกี่ยวกับการออกดอกออกผลโดยตรงเลย
ใช่ครับ ดังนั้นการนำเปลือกกล้วย ซึ่งอุดมไปด้วย K แล้วก็มี P อยู่ด้วย มาใช้เป็นปุ๋ยเนี่ย จึงเป็นการคืนธาตุอาหารเหล่านี้กลับสู่ดินโดยตรงเลยครับ
ค่ะ
สอดคล้องกับหลักการหมุนเวียนสารอาหารในระบบนิเวศ แล้วก็แนวคิดเรื่อง zero waste หรือการลดขยะให้เหลือน้อยที่สุด
ลดขยะด้วยดีจัง
ครับ เป็นการใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่า แถมยังช่วยปรับปรุงโครงสร้างดินให้ร่วนซุยขึ้นในระยะยาว จากการย่อยสลายของอินทรีย์วัตถุด้วยนะครับ เมื่อเทียบกับปุ๋ยเคมี เปลือกกล้วยอาจจะปลดปล่อยธาตุอาหารช้ากว่า
ค่ะ ค่อยๆ ปล่อย
แต่ก็มีความยั่งยืนแล้วก็เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมากกว่าครับ
ฟังดูแล้วเปลือกกล้วยนี่เป็นเหมือนอาหารเสริมชั้นดีให้ต้นไม้เลยนะคะ ครบเครื่องเรื่องบำรุงจริงๆ
ใช่เลยครับ
สรุปแล้วนะคะ จากข้อมูลทั้ง 5 ข้อที่เราได้สำรวจกันในวันนี้ จะเห็นได้ว่าเปลือกกล้วยที่เรามักจะโยนทิ้งไปโดยไม่คิดอะไรเนี่ย จริง ๆ แล้วมันคือเหมือนขุมทรัพย์ย่อมๆเลยนะคะ ที่มีประโยชน์แฝงอยู่มากมายอย่างไม่น่าเชื่อเลย
ครับ จากของทิ้งกลายเป็นของดีได้
ใช่ค่ะ ไล่ตั้งแต่เรื่องใกล้ตัวอย่างการช่วยดูแลฟันบำรุงผิวหน้า ลดอาการคันจากแมลงกัดต่อย ไปจนถึงการใช้ในงานบ้านอย่างการขัดเงารองเท้า เครื่องเงิน แล้วก็สุดท้ายคือการเป็นปุ๋ยชั้นเลิศบำรุงต้นไม้ให้งอกงาม
ครบเลยนะครับ
เรียกได้ว่าเปลือกกล้วยแค่เปลือกเดียว สามารถนำกลับมาใช้ประโยชน์ได้หลากหลาย แล้วก็คุ้มค่ามากๆเลยค่ะ
การได้มาพิจารณาเรื่องนี้อย่างละเอียดนะครับทำให้เราเห็นคุณค่าที่ซ่อนอยู่ในสิ่งที่เราอาจจะมองข้ามไปในชีวิตประจำวัน ได้ชัดเจนขึ้นจริง ๆ นะครับ
ค่ะ
มันสะท้อนแนวคิดเรื่องความรอบคอบในการใช้ทรัพยากร การมองหาวิธีนำของเหลือใช้กลับมาสร้างประโยชน์ ซึ่งก็เป็นทักษะและทัศนคติที่สำคัญมากขึ้นเรื่อยๆนะครับในยุคปัจจุบันที่เราต้องใส่ใจเรื่องสิ่งแวดล้อม แล้วก็ทรัพยากรที่มีจำกัด
จริงด้วยค่ะ มันเหมือนเป็นการเปลี่ยนมุมมองเลยนะคะ จากที่เห็นว่าเป็นแค่ขยะ กลายเป็นวัตถุดิบที่รอการนำไปใช้ประโยชน์ต่อได้อีก
ใช่ครับ พลิกมุมมองนิดเดียวเอง
ค่ะ
และสิ่งนี้ก็อาจจะนำไปสู่คำถามที่น่าสนใจ ให้เราได้ลองขบคิดกันต่อเป็นการบ้านดูนะครับ
คะคำถามอะไรคะ
ว่านอกจากเปลือกกล้วยแล้วเนี่ย มันยังมีของเหลือใช้ชนิดอื่น ๆ ในครัว ในบ้าน หรือแม้แต่ในที่ทำงานของเราอีกบ้างไหม ที่เราอาจจะมองข้ามศักยภาพที่แท้จริงของมันไป
อ๋อ ค่ะค่ะ
ทั้งที่มันอาจจะมีคุณสมบัติพิเศษ หรือประโยชน์ที่น่าทึ่งซ่อนอยู่ รอเพียงแค่เราจะสังเกตเห็น ค้นพบ แล้วก็นำมันมาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อไปในอนาคตได้อีก
โอเคค่ะเพื่อนๆ กดแชร์เรื่องราวดีๆ แบบนี้ให้กับคนที่คุณรัก ไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ก่อนใครทุกวัน อย่าลืมกดติดตามช่อง Nava DIY ไว้เลย เพราะคลิปหน้าเรามีเรื่องเด็ดมาฝากอีกเพียบ แล้วเจอกันค่ะ